สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile นะครับ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการโคลนนิ่งแอป แยกเฟซ2เฟซแยกไลน์2ไลน์ IG 2 IG Messenger 2 Messenger นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Honor X6b ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ชมกันนะครับ มาครับไปชมวิธีการทำกันได้เลย
การโคลนนิ่งแอปก็คือนะครับจะมีเฟซ2เฟซนะเฟซ2ไอคอนนะครับเฟซหลักเฟซรองไลน์หลักไลน์รอง Messenger หลัก Messenger รองนะครับ เรามาดูกันครับว่าสำหรับ X6b รุ่นนี้นะครับ สามารถโคลนได้กี่แอปนะ อย่างแรกเลยนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับนี่รูปฟันเฟืองนะ ขั้นตอนต่อมานะครับ เข้าไปที่แอปนะครับแอปนี่เลื่อนหาดูนะครับนี่คำว่าแอปนะ นี่ครับ พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เราดูเมนูนี้นะครับ คู่แฝดแอปนะ ตอนนี้ยังปิดใช้งานอยู่นะครับนี่ ค่อยๆทำตามนะ กดเข้าไปเลยนะครับสำหรับ Honor X6b นะครับ เท่าที่เห็นนะรองรับการโคลนนิ่งได้อยู่ 5 แอปนะครับ ไม่รองรับการโคลนนิ่งพวกธนาคารต่างๆนะ เดี๋ยวลองติ๊กดูนะครับ เล่นเฟซหลายเฟซนะ นี่ครับ IG 2 บัญชีนะครับ แล้วก็ Line 2 บัญชีนะครับ Messenger 2 บัญชีนะครับ แล้วก็แอป TikTok 2 บัญชีนะ ตอนนี้เราเปิดไว้แล้วนะครับ หลังจากเปิดเสร็จนะครับ เราไปดูหน้าจอหลักกันเลยนะครับ นี่ครับเฟซหลักนะครับ แล้วก็เฟซโคลนนิ่งนะครับไลน์หลักแล้วก็ไลน์โคลนนิ่งก็จะมีเลข 2 เล็กๆห้อยอยู่นะครับ เห็นไหมครับ IG หลักแล้วก็ IG โคลนนิ่งนะครับ นี่ครับ TikTok หลักแล้วก็ TikTok Cloning นะนี่ครับ TikTok หลัก TikTok Cloning นะลองเข้าดูนะครับเป็นยังไงบ้าง อันนี้ลองเข้าแอป Cloning ดูนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายกับแอปหลักเลยนะนี่ครับ พอเราเข้าเสร็จนะ เราก็เอาอีเมลหรือเบอร์โทรนะครับ แล้วก็password รหัสผ่านของเรานะกรอกใส่เข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ ระหว่างเฟซหลักแล้วก็เฟซโคลนนิ่งนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะ สามารถทำตามได้เลยนะครับ Honor X6b นะครับ วิธีการโคลนนิ่งแอป
สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องTira Mobileหน่อยนะครับ มีมือถือเปิดตัวใหม่ มีคลิปซ่อมดีๆ การแก้ไขปัญหามือถือต่างๆนะครับ จะมาทำให้ดูอีกเรื่อยๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ